อ่ะวันนี้มีเวลาว่างเยอะ เออวันหยุดมีเวลาว่างพักผ่อนนิดหน่อย กูจะบอกให้เลยนะไอ้พวกบอกว่าเปิดแจกดิจิตอลแล้วไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะ มึงก็ออกมาประกาศกันเต้มึงก็รวมตัวมาแล้วมึงก็หารายชื่อมาทั้งหมด มึงหารายชื่อมาทั้งหมดอ่ะได้ประมาณยี่สิบล้านคนนะหรือสามสิบล้านคนนะว่าไม่เอาเงินดิจิตอลนะหนึ่งหมื่นบาทนะ มึงก็เอาไปยื่น แค่นี้จบ กูเชื่อเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์รัฐบาลไม่ทำ อ่าไอ้จะปากดีกันอยู่ได้มึงหารายชื่อไปเซ่มึงก็ลงล่ารายชื่อให้หมดเลย ใครจะเอากับมึงใครไม่เอาใครไม่เอาหนึ่งหมื่นมึงล่ารายชื่อไปเลยสักยี่สิบล้านเออ สิบล้านคนเขาก็เอาแล้วละมั้งสิบล้านคนถ้าไม่มีใครเอาก็สิบล้านคนรัฐบาลเขาคงไม่ทำหรอก เออ มึงแน่จริงหาสิ หาให้ได้ แหมปากดีกันจังเลย โอ้โหดิจิตอลมาแจกแล้วก็จะเป็นหนี้นู่นเจนี่นี่กูถามจริงยุคตะตู่อ่ะ เอามาแจกตั้งกี่รอบ เป็นหนี้กันไหมพวกมึงเป็นหนี้เหี้ยอะไรกูถามจริงก็เป็นหนี้เหมือนเดิม มึงก็เป็นคืออะไรเป็นหนี้ ก็มึงเป็นหนี้อ่ะมึงก็ต้องเป็นหนี้สิมึงจะทำยังไงอ่ะเออ โอ้ย ชาติเป็นหนี้พวกเราก็เป็นหนี้กับชาติมันกูเห็นมีหมาตัวไหนวะไปรับใช้แทนชาติวะกูถามจริง กูเห็นทุกคนได้เงินมาก็เก็บเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ ไม่เห็นมันไปรับใช้อะไรแทนชาติเลย ชาติเขามาขู่กับมึงเหรอ เฮ้ยมึงจะต้องจ่ายเงินกูเดือนนี้ร้อยสองร้อยสามร้อยเขาต้องมาขู่กับพวกมึงเหรอกูถามจริงเห็นพูดกันจังดิจิตอลเนี่ยทำให้ พวกกูติดหนี้ติดสินพวกมึงติดหนี้อะไรมันเกี่ยวอะไรกับพวกเหี้ยพวกมึงอ่ะพวกมึงมาติดหนี้เพราะอะไรก็มึงทำงานมึงไม่รู้จะเก็บกันเองเงินทองมึงก็ติดหนี้ดิ อยากหน้าใหญ่ใจโตมีรถใหญ่รถโตอยากมีบ้านรวยรวยหรูหรู โอ้พวกมึงก็ติดหนี้ไปดิควายแล้วกูเห็นติดหนี้เหี้ยอะไรกูถามจริงกู้ธนาคารกูจะกู้ไม่ผ่านเลยแม่งบอกว่ากูไม่มีเครดิตกูติดเครดิตบูโรมายี่สิบปีแล้ว <laughs> ทำไมเออกูไม่เห็นติดหนี้อะไรเลย กูก็กินก็ใช้อยู่ตามปกติกูรัฐบาล ไม่เห็นมีอะไร ตู่แจ้กู้มาแจกตั้งกี่กี่สิบรอบเป็นกี่รอบ แล้วมันเป็นได้อะไรถามจริง มันเป็นหนี้ตรงไหนวะทุกคนมันก็ต้องแดกก็ต้องหากินเองนั่นแหละ ฮู้อย่าปากดีกันเลยกูบอกตรงเนี่ย ถ้ามึงแน่จริงอ่ะมึงบอกว่าไม่เอาดิจิตอล wallet wallet เชี่ยอะไรเนี่ยมึงไม่เอาอ่ะพวกมึงก็รวมตัวกันมาแล้วมึงก็ยื่นหนังสือไปมึงไปหาลายเซ็นของคนที่ว่าใครไม่เอามั่ง มีหน้าหมาตัวไหนกล้าออกมาไหมว่าไม่เอากูถามจริงมีหมาตัวไหนกล้าออกมาไหมพูดว่าไม่เอา digital wallet มึงกล้าพูดไหมอีที่มึงเข้ามาคอมเมนต์คำพูดเพื่ออะไรกันน่ะเหมือนกันน่ะพวกมึงออกมาเลยไหมว่ากูไม่เอา เออ มึงออกมาสิโถกูยี่ค้านน่าจะมีอยู่ยี่สิบคน ไอ้เหี้ยพวกปากดี ไม่เอาเวลเลต มียี่สิบคนโถทุเรศมาก มึงไปหาให้ได้เป็นล้านคนดิ ไป โอ้ย ชักหมั่นไส้วันนี้อารมณ์ไม่ดีนะเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเจอกัน